ครับ
ว่าข่อยปลูกอันนี้หลายปานใดมันบ่ค่อยสิได้
ผม บ่าวอีสาน ผม บ่าวอีสานครับผมพี่น้องครับ ผมก็ได้มาเบิ่ง ตัวอย่างสวนครับผมสวนเกษตรพอเพียงเนาะแม่นบ่ครับนี่
ครับครับครับ
ครับลุงวินสวัสดีครับผม
เดี๋ยว
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับลุงวินป้าสวัสดีครับผม ครับผมป้า นี่ผมก็ได้มาเบิ่งนะครับเนาะเฮ็ด ไอ เป็นแบบผสมผสานเนาะครับเนาะ
ครับผสมผสาน เฮ็ดเกษตร ตัวอย่าง
เป็นเกษตรตัวอย่าง
มีตัวอย่างมีแต่ของกิน
เฮ็ ดไว้ เป็นตัวอย่างอยู่นี่
ครับ
ในตำบลตะเคียน
ครับผมหมู่เก่านะครับเนาะนี่อยู่หมู่เก่าตำบลตะเคียน
หมู่เก้าหมู่เก้า ครับ
อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
ครับ
ครับ เฮ็ดอีหยังแหน่ปลูกอีหยังแหน่ครับนี่
ผมปลูก แบบทุกอย่างที่กินได้ครับ
ครับ
มีข่ามีตะไคร้มีกล้วยมีมะม่วงมะมีมะ พุทรา
ครับ
มะโอ้สารพัดอย่างเลยครับผลไม้
ทุเรียน นำ
เสีย
ครับ
ทุเรียนก็มี
ครับ
ทุเรียนก็มีใบเตยก็มี
ใบเตยก็มี
ปลูกใบเตยเป็น อันนี้เลย
ได้เลี้ยงไก่นำบ่ครับอยู่ในนี่
เลี้ยงไก่ก็กำลังจะสิเฮ็ดโลกไก่
กำลังสิเฮ็ดออกไป
ผสมผสานกัน
อันนี้ป้าเพิ่นก็เก็บมะเขือ
มะเขือไป
เก็บไปขาย
เก็บไปขายไปเก็บไปแลกเปลี่ยน
เก็บไปแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
เงินเพิ่น
เก็บไปแลกเปลี่ยนเพราะว่าปลูก
ครับ
สาวอยู่บ้านเป็นคนขาย
อ๋อครับ
ก็บ่ ต้องปลูกหลาย
พื้นที่จักไรครับ
น้อย
เฮ็ดหม้องนี้
ประมาณไร่สองงานนี่ครับ
ไร่สองงาน อันนี้ขี้งัวนี่เอามาใส่ให้มันงามบ่ครับ
เอามา ใส่ให้มันเป็นปุ๋ย
ใส่เป็นปุ๋ย
ให้มันดินให้มัน
ให้ดินมันร่วนซุยให้ดินบ่ให้มันแข็ง
ร่วนซุย ครับ
ตะไคร่นี่งามอยู่ดีครับ
ครับแต่บ่ต้องเอามา กองไว้
ครับ
บ้านนี้ก็เอามาสะฝนตกมาบ้านหญ้ามันก็ขึ้นมัน
ครับ
หญ้าขึ้นเท่ากับถากหญ้ากบไว้มันเป็นปุ๋ย
อันนี้โอ่งอีหยังครับ
องค์น้ำมัก
โอ่งน้ำมัก
ทั้งคุณกับองค์น้ำมักองค์ไง
ครับ
ครับไว้ตะ หดต้นไม้ไว้ตะ
ระบบน้ำเวลาหดนี่เฮ็ดจังไดครับนี่ใส่ยางบ่
ระบบน้ำมานี่ก็ใส่จากปั๊มต่อใส่สายยางใส่สปริงเกอร์
อ๋อสายยางหดเอาสายยางฉีดเอาเลย
สายยางสีดและก็ใส่สปริงเกอร์น้ำ
ครับใส่สปริงเกอร์น้ำ
ใส่สปริงเกอร์เสียบมามันก็จะหมุนเลย
มันสิหมุนมาเลยบ่ครับ
หมุน
อ๋อครับ
ตัวนี้ก็ว่าที่เฮ็ด กำลังจะสิเฮ็ดลูกไก่
เฮ็ดลกไก่ไก่ไข่นี่บ่ครับคือไก่บ้านเฮานี่
ไก่แบบพันธุ์พื้นเมืองที่เฮ็ดแบบพื้นเมืองไว้สาธิตไว้
บักม่วงนี่ไปได้พันธุ์มาแต่ไสเนาะครับนี่
อันนี้พันธุ์มาจาก ซื้อมาจาก ห้าง
อันนี้ผมถามนี่ครับไอ้ถุงปุ๋ยขาวๆนี่สีใส่นี่ใส่อีหยังครับนั่น
ใส่ปุ๋ย มูลงัวครับมูลกล้วย
ปุ๋ยขี้งัวต้องอ๋อเขาใส่จังซี่บ่ครับใส่ไว้ให้มันเป็นจังไดครับ
ครับครับ ใส่ทับไว้ทับไว้บ่ต้องให้มัน
บ่ต้องให้ดินมันแห้ง
อันนี้ บ่ต้องให้ดินมันแห้งใส่ไว้ให้มัน ชุ่มชื้นอยู่ตลอด
ให้มันชุ่มชื้นตลอดเวลาเลยครับ
ครับ
ครับข้างหลังนี่บ่แม่นเนาะครับเนาะ
ข้างหลังนี่ของเจ้าหนึ่งเพียงเสานี่แหละครับเพียงเสา
อ๋อเพิ่น เพียงเสานี่เนาะครับเนาะ รอไว้ดีครับโอ้
นี่ก็ ปลูกพุทราไว้ให้ลูกหลานกิน
ปลูกพุทราไว้ให้ลูกหลานกินพุทราสามฤดูโอ้พุทราอะไรเมล็ดนี่หยังที่เขา
ครับ ไล่เมล็ดดิ
ครับ
เมล็ดน้อย ตัวนี้ก็ว่าสิเฮ็ดเหล้าไก่
นี่เนาะครับเนาะหมู่นี้เนาะครับ
มีว่าสิเฮ็ดเหล้าไก่แบบไก่บ้านพื้นเมืองเฮานี่ล่ะ
ใกล้พื้นเบื้องเฮาอ๋อครับ
แบบประสานผสมไว้ปล่อยไว้เลย
ครับ
เลี้ยงไว้ ตัวนี้ก็ผมเฮ็ดเป็นสวนสาธิตไว้
เป็นสวนสาธิตมีกองเฟืองน้ำโอ้สิเฮ็ดเฟืองบ่นี่เห็นว่าเฮ็ดเฟือง
ตัวนี้ผมว่าสิเฮ็ดเพื่อง
เฮ็ดหม่องนี้บ่ครับ
ครับเฮ็ดหม้องนี้
ก่อนนี่สิออกดิบ่
ไว้เพื่อ จะ ให้มัน
มันเปื่อย
อันนี้เปื่อยก่อน เฮาก็สิได้ เอาเสื่อมาโรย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 
อ๋อเอาเสือลวดเครื่องนี้แล้วครับ
เสื่อเลยบ้านเฮาบ่ต้องเอาผ้ายางพกเอาไม้ก้านพร้าวเฮานี่มาปก
ผมไว้พ่อเดี๋ยวมื้อนั้นวิธีเฮ็ดเพิ่นว่าเฮ็ดผมสิมาเบิ่งเด้อครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวมาถามเบิ่งนะว่าเฮ็ดจังไดนะครับนะ
ให้เพื่อนมันอันนี้ตัวนี้เฮาเฮ็ดใส่เพื่อว่า
ครับผม
เฮาบ่ต้องไปซื้อเพิ่น
อ๋อครับ
มันเกิดออกมาเฮาก็ได้กินได้ยาได้อันนี้แน่จังหน่อย
อ๋อครับ ครับ
แต่ว่ามันก็สิมีหลายอย่างมีกล้วย หลายสายพันธุ์
มีหลายสายพันธุ์
บ่ได้ปลูกสายพันธุ์เดียว
ครับผม
เอาแบบทุกอย่างเลยเพราะว่ากล้วยไม่ดีอันไหน
ครับ
พืชเมืองเฮา
ครับ
เอามาเผือก
ลงเฟือกน้ำ นี่นะครับผมเงืดไอ้นี่นะครับนี่ผมเงืดไอ้นี่นะไอ้ต้นอีนี่ต้น
ต้นเตย
ใบเตยนี่ไหมครับ
ครับ ผมปลูกไว้เป็นสินค้าคือกัน พี่น้องก็ท่านรู้ว่าใบเตยนี่เป็นสินค้าชนิดดีเลย
แม่นบ่ครับ
ครับกิโลหนึ่งตากแห้งต้นมันกิโลหนึ่ง10 บาท
ตากแห้ง
ใบมันกิโลหนึ่ง15 บาท
เขาไปเฮ็ดหยังครับเฮ็ด
เอาไปเฮ็ดยาสมุนไพร
ผมบ่ฮู้เรื่องเลยครับ
พี่น้องเฮาชาวหมู่บ้านหมู่นี้อ้อมแอมทุกระบบปลูกแล้วพันถิ่มตากแห้งไว้3
แล้ว
ปีบ่เสีย
แม่นบ่ครับ
ครับใส่ถุงปุ๋ยไว้ดีๆ
อันนี้ผมสิขอซื้ออยู่เดี๋ยวผมสิเอาไปปลูกอยู่หน้าเดี๋ยวบ่ครับนี่ปลูกอยู่หน้าเดี๋ยวบ่
<laughs> ก็ขอซื้อนี่มันกับบ่ยากหรอกเดี๋ยวผมพาไปซื้อก็ได้
ซื้ออยู่นี่เลยไหม
ตัวนี้ผมกำลังเอามาปลูก
ผมกำลังลง
กำลังร่วมกำลังเพาะไว้ เพราะว่า
กบเขาอยู่ดีแล้วกบไปตาอยู่เนาะครับเนาะกบ
ครับกบอยู่นี่ต้นเราได้ยิน
ก็มีคือกัน
นี่
กบปล่อยให้กบเลี้ยง
กบธรรมชาติ
มันเขามาอยู่
ครับ นี่จะตัวใหญ่เลย
อันนี้ก็เป็นบ่อปลาเพิ่นครับผม
เป็นบ่อปลาเป็นบ่อปลานี่เป็นบ่อปลาสาธิตนี่
บ่อปลาสาธิต
เอาบ่อปลาสาธิตน่ะที่ให้น้องบ้านเฮานี่ทุกสารทิศที่มานี่
ครับ
อยากเห็น
ได้มาเบิ่ง
ให้มาเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดมันสิ
บ่อนี่ลึกบ่โอ้มันพังแล้วตัวนั้นไหม
บ่อนี่ปลา มันดุด
ดินพังโอ้ปลาดุด
ปลามันดุดคันเฮ็ดแบบอยู่บ้านนั่นอยู่บ้านมีอยู่หลายบ่อ
อ๋อครับ
เพราะว่าเฮ็ดมาได้หลายสิบปีแล้ว
เลี้ยงปลาอย่างโอ้ ตกใจไปเลย ตกใจนะครับ เลี้ยงปลาดุกอย่างเดียวบ่นี่
ปลาดุกอย่างเดียว
ปลาดุกยักษ์ครับปลาดุกอุ้ยครับ
ปลาดุกยักษ์ พัน ที่เลี้ยง3 เดือนแล้วถึงขายได้มันขาย
3 เดือนอันนี้สากจักเดือนแล้วนี่
เดือน อันนี้มันก็ไปหลายเดือนในละหังก็ได้ถึงขาย
สานี่คุณลึกไปได้นี่
2 เมตร
2 เมตรเลยบ่ครับ
2 เมตรแต่ว่า2 เมตรสุดดินมาถมไว้มันเหลืออยู่เมตรหนึ่ง คุณเอาดินขึ้นไปพุ่น
อ๋อดินใส่เฮ็ดบ้าน
เพราะว่า บ้านก็ เฮ็ดบ่สาธิตไว้ให้ ลูกให้หลานมาเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเฮาบ่ทันเคยเห็น
แม่นดินทรายป่ะครับนี่จังคือส่องพังๆนี่
ดินทราย
ดินทรายมันสิพังเนาะแต่ว่าสายไฟนี่สายไฟได้เปิดไฟไว้บ่นี่
ครับ บ่
จะเสียวเนาะย่านไฟหัวอยู่ ปลาดุกลายแห้งครับผม จักโตนี่ครับนี่
พันโต
พันโตเนี่ยเบิ่งคือหลายแท้
เลี้ยงไว้พันโตมันใหญ่ซ้ำแขนซ้ำแข้งก็มีแล้ว
ซื้อมาโตเท่าไหร่ครับ
ตัวละบาท
แต่ว่าตอนนี้โตละจักบาทละ
ตัวละตอนนี้ตัวละ20 บาทถึงแล้วคันไปเลี้ยงขายเนาะ
กำไรหลายแล้ว กำไรแล้ว
หรือเพื่อว่าคันมันเฮาขึ้นกินหรือว่า
กำไรแล้ว
อันนี้นี่หักเลี้ยงไว้สาธิตไว้ เบิ่ง
แล้ว
กินมันหลายโพดอยู่บ้านนี่3 4 5บ่
ครับ อยู่พุ่นนะครับ
อยู่บ้านนางเลี้ยง
บ้านเรื่องนะ แล้วเวลาเอากินได้เฮ็ดจะได้เอาเนี่ย
ยังบ่ทันเคยเข้าไปเลย กินมันก็ ต้องใส่ โอคิดแน่หลายอย่างอยู่
อ๋อครับใส่เบ็ดเอาได้ป่ะ
ใส่ เบ็ดใส่หยังไปซั่นน่ะอันนั้นใส่กิน
ถุงเดียวนี่ก็พอแล้วเนาะครับเนาะ
นะครับครับ
20 บาทนี่พอแล้ว
บ่ได้เอามานำกูมือเอามานำมื้อนี้ลืม
ให้เขาเวลาเดียวบ่นี่
ให้เวลาเดียว
เวลาหดน้ำหดหยังก็หดช่วงใดช่วงเช้าบ่
ช่วง
เกษตรนี่นะ
แรงแม่ช่วงเช้าเวลาว่างๆก็มา
เวลาว่างๆก็มาหด
เวลาว่างๆก็มาหด
ครับผม บักม่วงนี่ปลูกลงไปจากต้นเนาะบักม่วงนี่
บักม่วงนี่ประมาณ โอ้ยหลาย
เห็นว่าปลูกทุเรียนนำอยากเห็นทุเรียนเด้
โอ้ยมันบ่ขึ้นมัน
ใช่ครับ
แต่แถวนี้มันบ่ขึ้น
ทุเรียนนี่อยู่กับผมกล้วยเนาะทุเรียนเป็นน้ำดินบ่
มันเป็นน้ำดินดินทรายปลูกบ่เกิด
ถ้าดินทรายนี่ยากเนาะครับเนาะ
ยากมากทุเรียน
มันต้องดินแถวทางโนนทองเนาะเนี่ยแถวทางไอ้
มันต้องดินหิน
ที่ผมไปดูงานไหมดินหินไหม
ครับครับครับ มันต้องเป็นดินหินบักทุเรียน
นี่ดิเพิ่นเฮ็ดเพิ่นปลูกมาเบิดเพิ่นขยายมาฮอดพี่ตัวนี้
เนาะ ขยาย
ขยายมาฮอดพี่เลย
เบิด
บักม่วงเพิ่นก็ปลูกจังซี่เป็นหน่วยแล้วตัวนี้โอ้ยนี่
ม่วง
บักม่วง
ปลูกไว้
โอ้เฮ็ดได้เข้าท่าครับ
เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้
เป็นล็อกเป็นล็อกเลย
ปลูกแต่แนวอยู่แนวกินปลูกแต่แนวแบบ
กะเพรานี่ แนวที่ใส่
พี่น้องเขาจะกิน
แม่นอยู่ครับ นี่ผมถามแน่นี่ไอ้ตัวนี้แม่นกะเพราหน้าครับบ่
ตัวนี้กะเพราหน้า
กะเพราหน้าคือ
กะเพรา
อันนี้แท้
หน้าเฮา
ผมอยากสิลองเอาไป นั่นเด้
นั่น
เม็ดมันนี่เอาไปพอได้บ่
ได้ เนี่ยมันต้อง หูเอา
แต่ว่าของผมหน้า ของผมหอมเหมือนกันครับของผมมันเกิดต่างประเทศเต็มเลยไหมแต่ว่าบ่เป็นหยังครับผมของผมตอนนั้นหอมเหมือนกันของผมอันเดียวกันเลยบ่ครับนี่
อันเดียวกันอันเดียวกัน
ของผมเกิดต่างประเทศเต็มเลยแรงกับบ่ใต้แม้แต่น่ะ
บ่
แต่ว่าต้นบ่ใหญ่ส่ำนี้แต่ว่ามันเกิดหลายอยู่
ว่าตัวนี้มันถือคุณ
มันก็เลยงามเลย
มันก็เลยงาม มันถือคุณมันก็
เบิ่งทีละมันรวงก็ออกเต็มจนนะผมว่านี่
บ้านนี้ก็คันใส่บ่เคลียร์ก็เต็มเลย
บ่ได้เอาเก็บบ่ได้พอใส่ถุงดำไปขายเนาะครับเนาะ
โอ้คันพอที่ทุ่งดำไปขายก็
ขายดีกันเดี๋ยวนี้กะเพราหน้านี่
ขายดีนี่ละ คันเฮาขยันไอ้นี่มันบ่มีเวลามีเวลานิดๆน้อยกับเวลาคันเฮามีเวลาเชื่อมือเฮาก็มาเฮ็ดนี่
ครับ ครับ
เฮ็ดบ้านนี่
อ๋อครับ
ทั้งหน้าบ้านก็มีนี่กำลังปลูก เอาเพาะกำลังเฮ็ด
กำลังเฮ็ดเนาะครับเนาะ
อันนี้ปีที่แล้วปลูกมะเขือ
นี่เด้เพิ่นสร้างไว้จังได๋นี่สร้างให้พี่น้องมาพักอยู่หรือจังได
มาพักอยู่มา
อ๋อให้มาชมบ่
ชมมา
อ๋อครับ
ต่อไปก็ติด
อ๋อครับ
เป็นไปสาธิต
โอ้บักม่วงเพิ่นโอ้บักฮุงบักฮุงเพิ่นไหม
นี่
บักฮุงงามครับผม
กำลัง
ไปได้พันธุ์มาใช้บักฮุงพันธุ์หยังนี่
มะฮุงพันยาวมะฮุงพันที่เฮาตำสุก
ผมสิอยากปลูกคือกัน ผมปลูกพันธุ์เนี่ยมันตายไปแล้ว มันห่อนแห้งปวดว่าพันธุ์ฮอลแลนด์ไหม
มันฮ้อนแน่โพด อีกหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยย่ายปลูกทั้งคุณย่ายไปใส่ปุ๋ยมันตาย ปลูกพริกใส่ให้มัน
นี่ใช้เป็นพี่เลี้ยงตัวนี้
นี่
ปลูกหลายต้นด้วยกัน
ปลูก ผสมประสานลงบักพริกบักเขือมันจะได้ซุ่ม
ผสมผสานลง ครับ
ถึงเขาปลูกต้นไม้เขาก็ปลูกขี้ไข่อ้อมไว้
อืม ครับผม
มันจะมีความชื้นของใบไม้โปกไว้
ครับ โอ้
มันสิบ่งามหยังเลย
แต่ว่าเพื่องท่านี้บ่ได้เอาบ่ได้ปกเนาะครับเนาะเพื่อง
บ่ได้ปลูก
เอาขี้งวดปกอย่างเดียว
งัวปลูกอย่างเดียว
แล้วแต่เนาะครับเนาะแล้วแต่ผู้นี่
แล้วแต่
ผู้ถนัดเนาะผู้ชอบ
เพราะว่ามันบ่มีเฟื่อง
อืมครับ
มันหาเฟื่องยาก
กล้วยอันนี้กล้วยน้ำว้าป่ะครับนี่
ต้นนี้เป็นว่าพันธุ์พื้นบ้านเฮา
มัน เคยเป็นใต้ไฟบ่นี่
มัน ต้นนี้บ่ทันตาย
แต่มันเป็นกับกึ่งออกเลยนะครับเด้อ
ว่าทำให้เป็นกับสีเฮ็ดปุ๋ยเลย
นี่ครับลายสองงานนี่ลายสองงานร่วมที่สร้างนี้นะนี่ ลายสองงานร่วมที่สร้างนี้นะ เดี๋ยวพวกเราแหละผมอยากขึ้นมุมสูงนี่โอ้เพิ่นเก็บไปหุ่มนี่โอ้ย ไปหุ่มเพิ่น
นี่ไปยี่หุ่ม
ไปหุ่มงามคักเลยครับผม
ผักยี่หุ่มปลูกปีที่แล้วนี่
ปลูกพี่ที่แล้วเองไปได้พันธุ์มาจากไสผมมาปลูก
ปลูกพันธุ์
มาจากตลาดบ่
เนี่ยเอามา
หรือพันธุ์บ้านเฮานี่
บ้านเฮาเพนว่ามันดีๆก็เอามาปลูก
โอ้
แต่ว่าพันธุ์นี่สิดีอยู่ดอกเพราะว่ามัน ปลูกขึ้นมามันเป็นดอกเลย
ปลูกขึ้นมาเป็นดอกเลย
เป็นดอกเลยนี่ปลูกปีที่แล้วกันนี่
บ่ได้ลงเพชรคาเตียนะมันเนาะครับ เพชรคาเตียบ่ดินฟ้านี่ก็ผม
โอ้มาลงอยู่พุ่นทั้งพุ่นทั้ง
ลงคือกัน
บนเทศลูกไก่พุ่น
โอ้ลงคือกัน
ลงกำลังลง
อันนี้น้ำบาดาลบ่นี่
น้ำบาดาล
ผมบอกแล้วผมก็ขอถามเนี่ยป่ะน้ำบาดาลนี่ขุดนี่ทั้งพี่ขุดลึกปานใด
ก็
จึงจังสิออกน้ำนี่ทั้งนี้
เลิกเติบอยู่
ขุด จักเมตรครับจักอันนี้
ประมาณ10-20 เมตร
โอ้20 เมตรก็ออกแล้ว
ออกละ
อันนี้ท่อจักนิ้วครับ
ก็2 นิ้ว
เบิดหลายกันเนาะครับเนาะขุดนี่เบิดบ่แพงบ่ได้หรอกมั้ง2
เบิดหลายอยู่
นิ้ว
มันก็บ่ปานใด
เบิดจักไอ้นี่
แต่ว่าน้ำนี่ผมสิปั่นอยู่เบิดหม้อคำนี่ น้ำเช้ามาจะมาเปิดทิ้งไว้เลย
ปั่นเบิดมือหดคำเลย
ปั่นเบิดหม้อคำเลย
ว่าให้น้ำมันไหลลงสระนิดหน่อยนี่
น้ำมันไหลลงสาเนี่ยไหลเข้าสวน
มันก็ไหลซึมออกไปเลย
ไหลซึมออกไป
มันจะบ่โซน้ำติ
บ่ มีโชว์เพราะว่ามันเป็นหนาแล้ง
มันน้ำมันหล่นบ่หล่นสระบ่เปิดด้วยมื
มัน บ่ล้นบ่ต้องเปิดให้มันล้น ให้มัน เปิดไปกับเปิดใส่สวนใส่หยังเป็นจุดเป็นจุด
อย่านป้าออกไหม บ่ย่านป้ามันออกไปนะ
บ่ออกฟ้านี่บ่ออก
อ๋อครับพอแล้วขึ้นมุมสูงมาลูกเนาะเบิ่งมุมสูงเบิ่งอ่ะ
เอาขึ้นเบิ่ง
ไอ้มุมสูงเบิ่งน่ะขึ้นมุมสูงเบิ่งเนาะลูกเนาะ ถ่ายมุมสูงครับขึ้นมาถ่ายมุมสูงเพิ่น ของเพิ่นไล่สองงานนี่แหละ เพิ่นก็โซ่นี่ครับโอ้งามนี่ครับผม
เต็มเบิด
ปลูกเต็มหมดเลย
สารพัดอย่าง
สารพัดอย่างเลยที่กินได้
กินได้ เบิดทุกอย่าง
นั่นครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นระบบดีแฮง
กล้วยกับ กล้วยในสอง จักสายพันธุ์เอามาปลูกเบิด
อันนี้นี่ครับเนี่ยกับมันพื้นบ้านด้วยกันป่ะนี่
พื้นบ้านนี่จะพื้นบ้าน
พื้นบ้านด้วยกัน
ปลูกพื้นบ้านพื้นเมืองก็มี
ครับ
กล้วยหอมกล้วยหอมหน่อยหอมใหญ่หอม เตี้ย
กล้วยหอมใหญ่หอมเตี้ยกับปลูกเบิดหอมทองหมู่นั่น
หอม ทองพนมพนิ่มกับปลูก
บักพร้าวน้ำหอมกับปลูกคือกัน
ปลูก
ปลูกคือว่าปลูกให้มันเต็มพื้นที่ไร่สองงานนี้เลย
เต็ม
คือบ่ให้ว่างเลยว่าซั่นเถาะ
พื้นที่ บ่ให้ว่าง แต่มีแต่ของกินได้
แล้ว มีแต่ของกินได้ของที่ใส่ซอยได้ครับ
แต่ของที่ใส่ซอยได้
แม่นครับผม ทางพี่ก็เป็นมุมทางพี่เนาะทางบ้านทางพี่ก็เป็นห้องสามห้องนี่ครับนี่
เป็นเรื่องทางบ้าน สามห้อง
เฮ็ดเป็นสามล็อกเฮ็ดเองเนาะครับเนาะนี่
ครับครับครับเฮ็ดเอง
สุดยอดแฮงครับ
ครับ
ฝีมือแฮงครับผม
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเลย
เฮ็ดเวลาว่าง
เฮ็ดเวลาว่าง
ครับ
แต่ว่างอีหลีจังได๋มาเฮ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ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 คันได้ว่างเครื่องมือหรือว่า ระหว่าง3 โมง จะไหนมาเฮ็ด
ครับ นี่ครับพี่น้องครับมุมมองครับพี่น้อง ถ้าแม่นสูงกว่านี้สิได้เห็นเบิดเลยครับทำนี้ก็สูงแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย ขากล้องก็สูงอยู่แล้วครับอยากสิ
<laughs>
กล้วย ไอ
เวลาว่า
อันนี้ก็ขายนะครับว่าอิหยังเกิดขึ้นว่าอิหยังก็ขึ้นว่าพี่กล้วยก็ได้ขาย
พี่กล้วยก็ได้ขาย
ได้ขายจังอันละ10 บาทบ่
อันละ10อันละ 5 แล้วแต่น้อยไงแล้วแต่ขายให้พี่น้องเขากินไป
แล้วแต่หน่อยไง ครับ
บ่ได้ซีเรียสว่าสิ เอาราคาแบบในตลาด
บ่ได้เบิ่งคักๆเนาะครับเบิ่งคักๆมีบักซีดานำ
มีครับที่ได้
มีบักซีดามีบักอันนี้บักกูดบักนาวเ
กูดบักนาวมัก ที่ได้
พิ่นบ่ได้เฮ็ดหลายอย่างพร้อมกันหมายถึงว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบ หลายๆอันเดียวอย่างเดียวเนาะบ่แม่นเพิ่นแบบผสมกันแบบอย่างละน้อย
บ่ อย่างละหน่อย
อย่างละน้อยแต่ว่ากล้วยนี่คือเป็นพี่เลี้ยงอยู่แล้วกล้วยนี่ปลูก
กล้วยเป็นพี่เลี้ยงอยู่แล้วตะไคร้ก็เป็นพี่เลี้ยงอยู่แล้ว
กล้วยเป็นผู้เลี้ยงอยู่แล้วครับ
ตะไคร้เนี่ยมันจะปกคลุมต้นไม้เขาปลูกต้นไม้ต้นมะม่วงต้นมะมี่ต้นหยังกระซังเขาปลูกขิงไข่ออมไปเลย
ครับ ครับ
มันสิบ่งามไผขิงไข่นี่
มันบ่งามไผ
เพราะว่ามันเบิดอายุมันก็สิค่อยอันนี้ลง
อ๋อครับ
หญ้ามันก็สิบ่เกิด
ครับ
อันนี้
อันนี้ครับแม่นอยู่ครับผม
มันบ่งามไผดอก
ครับ ขุดนี่ก็ บ่ได้ยากเนาะครับเนาะนี่ขุดนี่ก็บ่ได้แพงดอกน้อยๆนี่
บ่ได้แพง อันนี้ก็
ขุดร่อง
ปลูกเฮ็ดเป็นบ่อสาธิตไว้เดี๋ยวปีต่อไปก็สิเฮ็ดทางมันดีๆบ่ให้มัน
หน้าฝนไหมผมญาติหน้าฝนไหม
บ่มีปัญหาเลย ตะไคร่อ้อมไว้
อ๋อเตรียมตะข่ายไว้อยู่แล้ว
เตรียมตะไคร่ไว้อยู่ ตะไคร่อ้อมไว้ปลาดุก ออกบ่ได้
ตะข่ายอ้อมเฉพาะบ่อเนี่ยบริเวณนี้บ่ครับ
คือบ่บริเวณบ่อนี่
ครับ โอ้ครับสุดยอดแฮงครับ พูน นี่เนาะครับเนาะยามแลงๆก็ได้มาเบิ่งมาชมมันเป็นมีความสุขดีตัว
มาชม แล้วก็
ได้มาเห็น
มาเห็นมายังมีสัตว์ป่าว่าสิ่งเดี๋ยวบัดนี้ก็สิเลี้ยงไก่ พื้นเมืองธรรมชาติปล่อย
ครับแต่ว่าต้องระวังหมาเนาะครับเนาะไก่เนี่ยระวังหมาด้วยครับเด้อ บ่ระวังบ่ได้
ตัวใดได้ก็เอาตัวใดบ่ได้ก็
บ่เอา
บ่เอา
แม่นครับผม
เพราะว่าเฮาเลี้ยงแบบ ผสมผสานไว้
ครับ จังนอกล้วยนี่ได้ครับได้ขายนะบ่
อย่างนอกกล้วยนี่บ่ได้ขายไผอยากได้ก็มาขุดเอา
อย่าได้มาขุดเอาเลยพี่น้องอย่าได้มาขุดเอาเลย
พี่น้องก็ได้มาขุดเอา
อ๋อครับ จังสันนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
คาเหลืองลงทางไหนเนาะคาเหลืองอยู่แซมๆอยู่เด้เนาะ
คาเหลือง ไปทางแถวพุ่นคาเหลืองคาขาวคาสารพัดอย่าง
สารพัดคา
มีสามรายการเลยคาน้อยคาใหญ่
ตามรายการ
<laughs> สามคาเลย
คากินดอกเนี่ยบ่ครับ
คากินดอกก็มีใครกินหัวก็มี ปลูกทิ้งไว้
อืม
ผสมประสานไว้
ปลูกบักพริกกับปลูกแซมเบี้ยเบิ้ลน้ำกันเบิด
แซมกันเป็นหน่วยแค่อยู่พริกมะเขือ
บักพริกอีหยังครับบักพริกไงบ่
พริกใหญ่ก็มีพริกน้อยก็มี
โอ้
กำลังหน่วยน่ะไก่
กำลังหน่วย
กำล
มันเพีย
ก็มี
ังหน่วยบ่ เออนางก็เถอะ
มันร้อง
บักพร้าวต้นนั้นบ่แม่นแล้วนะครับ
มะพร้าวต้นนั้นบ่แม่นอยู่ข้างนอก
โอ้ครับมันสุดยอดแฮงครับความสุขเป็นสิ่งหาบ่ได้เลยครับ
ตัวนี้ก็พวกมาเฮ็ดใหม่บางปีที่แล้ว
สวนนี่นะ
ครับปีที่แล้วปลูกโอ้ย ปลูกมะเขือ ขาย
ครับ
เต็มเลย
ปลูกมะเขืออย่างเดียว
ปลูกมะเขืออย่างเดียวเริ่มแรกมัน
มะเขือแบบใดมะเขือแบบนี้บ่
นี่แหละมะเขือพันธุ์นี่
เอาปลูกแต่ว่าบ่ได้คิดที่เฮ็ดจังซี่เนาะตอนนั้นเนาะตอนแรกๆ
บ่ สิเฮ็ดอยู่มันหักมันตั้งรักนะบ่ทัน
ของผมก็ไปขุดร่องตรงครับผมเฮ็ดร่องไง เฮ็ดร่องทั้ง ผมขุดไปขุดเป็นร่องเลย ผมบ่ได้เฮ็ดแบบนี้แต่ผมก็เฮ็ดแบบนี้ก็ถือว่าดีแฮงครับ ถือว่าคืออยู่สุดยอดแฮง ขุดปุ๊บเป็นร่องนะขุดเป็นยกร่อง
ขุดเป็นยกหลอกมันก็ดี
แล้วก็ เมตร50แต่ว่ามันสิพังย่านหน้าฝนน่ะนะจะเบิ่งก่อน
แต่ว่า คันมันมีปลามันก็พัง เพราะว่าปลาเนี่ยมันสิชอบดุดกิน ของเลาะฟังมัน
ของผมมันดินเหนียวไหมครับแต่ว่าเดือนนี้แข็งโป๊กเลยครับนี่อู้ยหดน้ำมือเดียวนี่แข็ง
เออคันดินเหนียวนี่คืออยู่แล้ว
แต่ว่าต้องมันหดน้ำไหมล่ะ
นี่กับที่
ผม
ต่อไปก็จะเฮ็ดทางมันเป็น ทางบักยางงาม
ให้ถามเนี่ยได้บ่ไอ้แกบดำนี่เฮาไปหาอยู่ไสครับ
แกดำนี่เขาก็ต้อง
ไปหาซื้ออยู่ไสหาซื้ออยู่ทางไหนแบบว่าซื้อมาแบบเป็นรถไหม
หาซื้อเอา นี่แล้วนี่เฮือนนี่เพิ่นขาย
เพิ่นขายอยู่บ่
นี่เพิ่นเฮ็ดเอามาเฮ็ดกับคุณเพิ่นขายจังได๋
บ่ฮู้คือกันแต่ว่าถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไปใส่นาครับเพิ่นบ่ได้ขาย
แต่ว่ามันก็ต้องไปซื้อพุ่นแล้ว
โรงสีบ่ของ
ลงสี
โรงสีที่เขาเฮ็ดไฟฟ้าบ่ครับ
พุ่นแล้วไฟฟ้าอุบล
อยู่นี่ครับไฟฟ้า
อยู่
มุ่งเจริญไหมครับอยู่บุรีศรีเขาว่า ไปขนเอาเลยครับว่ามีรถขนแต่ว่า
อยู่บงฤาษีนี่
ให้เขาให้ไปตักเอาเลยไหม
นั่นล่ะตัวนี้แล้วไปตักเอาเลย
เขาว่าใส่ให้มันดิ้นไอ้นี่เนาะครับ
ดินใส่มันดินมัน
ให้มันดิ้นบ่แห้งแห้งบ่แข็ง
บ่แข็ง มันดินบ่แข็งนำ
มีหยังฝากไปถึงพี่น้องในบ่ครับลุงวินครับที่ว่าอยากเฮ็ดจังซี่ครับผม ว่ามีที่บ่ต้องที่หลาย
แต่ว่าผมนี่ อยากสนับสนุนพี่น้องเฮ็ดจังซี่เพราะว่า
ครับ ครับ
ซุมื้อเศรษฐกิจมันก็คือว่าหลังเงินทองมันก็หายาก
ครับ
ว่านี่ก็ของหมู่นี่เฮาปลูกมาเฮาเฮ็ดสร้างมาเฮาก็บ่ต้องไปซื้อเพิ่นกิน
ครับ
จังข่าตาไคร้ผักหัวอันสารพัดอย่างผักทุกอย่าง
ครับ
ปลูกผสมประสานกันลงนี่มีแต่ของอยู่ของกินคันมันเหลือกินเฮาก็ไปแลกเปลี่ยนเพิ่นนี่จังบักเขือจังบักพริกมุน
ครับ
ผักอีหุ่มนี่ก็ปลูกปีเดียวก็ได้กินหน่วย คันเฮาขยันเฮาก็ปอกไปหาขายถุงละ5
ครับ
บาท ตั้งย่างเล่นนำบ้านให้ลูกให้หลานย่างเล่นนำบ้านบ่อึด
แม่นอยู่ครับ
พอได้ซื้อผงชูรสน้ำปลากินอยู่
เพิ่นก็อยากเฮ็ดหลายอยู่ครับผมหมายถึงว่า
ก็ให้เฮ็ดมันบ่ได้ลงทุนหลายดอกเฮ็ดจังซี่
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
นี่เฮ็ดไปเรื่อยๆมื้อละเล็กมื้อละน้อย
บ่แม่นว่าสิปลูกเทื่อเดียวแล้วเลยบ่แม่น
บ่ได้ปลูกเทื่อเดียวแล้วเลยผมเฮ็ด จังซี่พยายามความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่หั่น
ครับ
ผักอีตู่ไทยนั่น เฮาบ่ต้องไปซื้อเพิ่น
แม่นอยู่
ไปซื้อใบมะกรูดหอมเฮาก็เพาะเฮาก็มาปลูก
อยู่ในนี่ขิงไข่ก็บ่ต้องไปซื้อเพิ่น
โว้ยบ่ต้องไปซื้ออันไหนก็บ่ต้องซื้อ
บ่ต้องซื้อ พอย่างเลย
บ่
ไปหุ่งก็บ่ต้องซื้อ อยู่ในนี่เบิดเลยมีหม้องเดียวนี่
อยู่นี่
มีอยู่ใน
เดี๋ยวนี้ตักปลาในบ่อขึ้นต้มได้เลย
อันนี้เลย อ๋อครับครับ
ต้มได้เลย
ครับ
บ่ต้องไปหาเครื่องบนอื่นเลย
ต้มเฮ็ดกินได้เลย
เดี๋ยวกินได้เลยเครื่องเศร้าเอาอยู่นี่เลย
อยากกินน้ำใบเตยก็ต้มนี่น้ำใบเตยเลย
ต้มนี่เลย
แน่นอนแน่ครับผม
กินเลย
มาตรฐานครับมาตรฐานแห่ง
พี่น้องเฮ็ดจังซี่เลยผมภูมิใจที่สุดเลยผมไปบ่ได้นี่เห็นแต่พี่น้องเฮ็ด
ถ้าแม่นเฮ็ดได้ก็ทุกคนแบบนี้เนาะโอ้
ได้นี่ บ่หาแต่ที่หลายไปเบิ่งอยู่บ้านผมเด้อ อยู่บ้านในเรื่อง
ครับถ้าผลของลุงก็เฮ็ดหลายกันบ่เฮ็ดสิบ่
เฮ็ดแบบในบ้านนั่นสิบ่มีคนเฮ็ดเลย
เฮ็ดแบบนี้กันบ่นี่
เฮ็ด คนละระบบเพราะว่าที่อยู่หันมันงานเดียว
อ๋อลุงเฮ็ดแบบใดอยู่พุ่นลุงเฮ็ดจังซี่บ่
เฮ็ดจังซี่หมุนเวียนอยู่เบิดปี
บ่ได้ ละงานเดียวเอง
แต่ว่าเฮามีอย่างละหน่อย ปลาตัวซ้ำเสานี่ก็มี นี่ซ้ำเสาทั้งหลังนี่
ปลาโตซ้ำเสา
ซ้ำกระติกน้ำนั่น
ปลาหยังครับ
ไปขาย
ปลาหยังไอ้โตซ้ำเสาอยู่
ปลาดุกยากจังวะ
<laughs>
เว้ย
กิโลเท่าใดนี่ปลาดุกจังซี่
ก็บ่ฮู้บ่เคยขายเลี้ยงไว้ถ้าอยู่ถ้ากินไว้ถ้าให้พี่น้องเบิ่ง
ใบเตยเพิ่นไหมครับผมเงินใบเตยเพิ่นเนี่ยแหละ เงินใบเตยเพิ่นเงินทุกอย่างเลย
แต่ว่าใบเตยนี่ยังสิบ่ทันพอได้สิปลูกให้เต็มเลยเพราะว่ามันสิได้ปลูกคุ
สิปลูก มันสิบ่งำอย่างอื่นบ่
บ่มีอันงำเลยใบเตยเพราะมันสิเป็นปุ๋ยพรวนดินให้เฮาพร้อม ใบเตยกล้วยสิบ่งำหยังเลย
ครับ
มันสิเป็นดินปุ๋ยพรวนดิน
เป็นดินพรวนเลยก็ขี้ตัวเลยก็มักอยู่นะว่าซั่นนี่
ที่ตะโรยว่าในยามนั้นภาษาว่าสิ่งมันก็สิ ที่ตะโรย
กบก็ยังมามักสุกเด้ว่าซั่น
มากแล้วมีแต่ตัวใหญ่แล้วมื้อนั้นกวดขี้เยอะกระโดดลงสาปลาดุก
แต่ว่าระวังเด้อระวังเด้อ
ว่าต้องสำแข็ง
บ่
ปลาดุกไกลมันขึ้นไปพุ่น
แต่ว่าต้องระวังเด้ต้องระวังงูเด้
งูนี่ก็
พองูนี่บ่
แต่ว่าบ่ยากถึง
โอ้ แต่เกิด
ฤดูปืนนาอันนี้เขาเอาปูนขาวมาหว่าน
งูมันก็บ่ไปแล้ว
งูนี่บ่เข้าเลยมดแมงก็บ่เข้า
งูมันย้านปูนขาวสิครับนี่บ่
โอ้ยตายเบิดแล้ว
แม่นบ่
เขามาบ่ได้มดหมู่นี่
งดที่มื้อนี่
ปูนขาวปูนขาวไปซื้อในตลาดปูนสังขะปูน
เอาห้วยจังได๋ห้วยอ้อมเลยบ่ห้วยทั่วเลย
โห้ยไปเลยแล้วโห้ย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 ตามร่องตามล็อกตามล็อกมัน
เดี๋ยวสิได้มีเวลาสิได้มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเพาะเฮ็ดเฟืองอยู่
ก็ เวลาให้บิเฟืองมันอันนั้นกัน เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหลายดอกเฮ็ดก็ได้เฮาเฮ็ดแต่พอได้กิน
ให้ เฮ็ดพอได้กิน
มันเหลือกินเฮาก็ไปแลกเปลี่ยน
ครับ
แลกเปลี่ยนเป็น เงินเพิ่นก็ได้แลกเปลี่ยนเป็นหยังเพิ่นก็ได้
แม่นอยู่ครับผมแลกเปลี่ยนเป็น สิ่งของก็ได้
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างหมู่นี่เฮาเฮ็ดขึ้นเฮาก็
แม่นครับแม่น
เฮ็ดแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
ก็ได้
โอ้
ค่อยเฮ็ดค่อยนี่มันได้อยู่ได้กิน
ครับ
สนับสนุนนี่เฮ็ดผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็ได้ผมเฮ็ดอยู่บ้านนี่ที่งานเดียวนี่ไปเบิ่งในบ้านบ้านในเรื่องเกือบถึง200หลังคาบ่มีมีบ้านผมคนเดียว
โอ้อยู่ทางไหนอยู่ทางไหนสวนเนี่ยอยู่โซนทางไหนทางไปทางบ้าน
ผมเฮ็ด โนนสำราญ
ไปทางบ้านธาตุบ่
บ่ไปทางบ้านโนนสำราญ
อยู่ที่กับบ้านโนนสำราญบ่
บ่ อยู่ ถามว่าเขาไปหอดกลางหมู่บ้านนั่นว่ามันจะเป็นสี่แยก
ครับ
เขาทางมาบ้านโนนสำราญ
มันเขาจับบังไฟน่ะตั้งไป
นั่นละนั่นละเนาะเว้น ตกวันเขาจุดไฟนั่นล่ะ
อยู่แถวนั้นบ่
ครับ
ผม
ถามไผก็ฮู้ว่าบ้านตะโก้อยู่ไส
บ้านตะโก้เพราะว่าขายตะโก้
บ้านตะโก้ ครับ บ้านตะโก้อยู่ไสก็ฮู้เบิด
นี่ลุงก็ขายตะโก้นะมาขายส่งบ่
ขาย นำงานศพแน่นำงานแต่งแน่นำอันนี้
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เนาะครับเนาะติดต่อตะโก้ก็ได้ติดต่อได้เลย
ติดต่ อตะโก้ไปในงานศพมื้ออื่นก็ไปส่งงานศพ
เพราะว่าใส่ใบเตยเฮ็ดมันบ่ครับ
ครับ
แม่นแล้วผมว่าเอาใบเตยปลูกผมว่าอยู่ปลูกใบเตยไว้หลายๆนี่เพราะตะโก้นี่เอง
ตะโก้
ครับผมกำลังถ่ายทอด ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งครับ
เออนี่จังหวะสวนครัวโลกินได้แท้เลยคนเนี่ยกินน้อยๆ
ถ่าย บ่แม่นถ่ายทอดสดแต่ว่าถ่ายทอดทางคลิปลงคลิปซื่อๆ
เก็บเบิดแล้วนะบัก น่ะ
<laughs> บ่ทันได้นั่น
เก็บเบิดแล้วบ่
ถามคนไปเพิ่นสิเก็บไปลูกเพิ่นขายเพิ่นน่ะ บ้านนี้อยู่บ้านนี่ถามคนที่เขามาเบิ่งนี่
อ๋อครับเพิ่นก็เฮ็ดคือกันบ่นี่เพิ่นได้เฮ็ดว่า
เห็น ปีที่แล้วไปเฮ็ดปลาบ่อหนึ่งเอาปลาขึ้นเฮ็ดทำบุญ บ่อหนึ่ง
อืม
จัดงานทำบุญเฮ็ดโรงทาน3 มื้อ3 มื้อ
บ่ครับ
3 คืน
เฮียเรามีครบวงจรแล้วเฮียเรา
ปลากินกับบ่เบิด มีครบวงจรเลย
อีหยังเราก็มีเบิด
ขายยกบ่ได้บ่นั่น
บ่ได้ขาย
อ๋อทำบุญ
แต่ว่าเอาขึ้นทำบุญเนี่ยเอาขึ้นเป็นบ่อเลย
อ๋อครับแต่มันขายยกบ่นี่คือได้หลายเด้เนาะ
หลายคันขายนี่บ่ต้องห่วงแต่ว่าเอาขึ้นทำบุญเป็นบ่อเลย
โอ้
ปลูกเลย
คาเหลืองเพิ่นปลูกอยู่เพิ่นว่าเพิ่นปลูกสามคาเพิ่นว่า
มันสามค่าสามอัน
กำลังขึ้นเนาะสามเหลืองกำลังขึ้น
กำลังขึ้น
บ่ซ่อนบ่ บ่ซ่อนดีเนาะครับ เฮ็ดได้นี่ยัง
คันผู้ไปกบนี่ผมขายคู่มื้อ กิโลละ 100 อยู่พุ่น
กบอยู่พุ่นน่ะ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งเด้อครับท่าน มื้ออื่นได้บ่ท่าน
มื้ออื่นคัน
บ่ ถ้ามีเวลาแม่นผมได้ไปเบิ่งนะ
มื้ออื่นก็ไปเวลา 3 โมง
3 โมงเช้าบ่
3 โมงเช้าพอ เพราะว่าไปส่งงานศพเขางานศพเขามื้ออื่น
ครับผม มาครับ ลุงโก้ครับ ลุงวินโกโก้เนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
ผมก็ขอบคุณหลายๆครับที่ลุง
ครับ
ให้สละเวลามาให้ชมนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับผม ครับผม
ครับ ครับ
ครับผม